กราบ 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 สาธุ สาธุ อาทิติพัง สุขะทวรัง ปูเชมะติเน ภะคะวา ทิติกภาโคติโยติโรโภ พุทธาโภสาธัมมาโภสาสังฆาโภสาเตสาวันทาตินังรัตนานัง ปูชังกโร มะ พร้อมกันนะครับ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ โต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ติสะระณะคะมะนัง นิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมัง ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ ภันเต ต่อไปก็ถวายต้นเงินเนาะ จับต้นเงินเด้อ ครับ
จับคนเจ้าของเลย จับเลย
ขึ้นนะโมพร้อมกันนะครับ แล้วก็ว่าตามผม
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dānaṃ me parisuddhaṃ, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ, nibbānapaccayo hotu. Imāni mayaṃ bhante thūpathīpapupphavārāni catupaccayadānaṃ saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni thūpathīpapupphavārāni catupaccayadānaṃ paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายดอกไม้ธูปเทียน พร้อมทั้งปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ รับแล้วเพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย Idaṃ me dānaṃ mātāpitūnaṃ ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. อันว่าทานทั้งหลายที่พวกข้าพเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้ จงเป็นไปเพื่อญาติ มีมารดาบิดา สามีภรรยา บุตรีบุตรา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร และญาติพี่น้องทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป ขอให้พบนักปราชญ์ พบศาสนา มีทรัพย์โภคา ขอให้มีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ ทุกๆ ชาติ ตราบเท่า สิ้นอาสวะภัยนู้นเทอญ
สาธุ